ศูนย์นะครับ ซึ่งยังไม่ครบนะครับ ก็เลยดำเนินการอะไรได้ค่อนข้างช้าแต่ว่าส่วนไหนที่ทำได้ก็ดำเนินการก่อนคือเกษตรนะครับสินค้าแปรรูปแล้วก็ท่องเที่ยวโดยชุมชน เราก็ได้เป็น นายกท่องเที่ยวด้วยนะครับประกอบเที่ยว นะครับคือตอนนี้เราตั้งต้องการปรับปรุงนะครับศูนย์นี้แต่เพราะว่าถ้าบริหารแล้วขาดตัวผมว่าแย่แล้ว เพราะมีทรัพย์สินให้มาบริหารอยู่นะครับก็ตั้งแต่ว่ามุมหามุมดีๆนะครับให้กับปรับปรุงอาคารตรงนี้พื้นก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับ มีภาพฝันนะครับ เป็นป้ายแหล่งท่องเที่ยวติดกับป้ายของร้านอาหารนะครับ ต้องแชร์สถานที่ แล้วก็ใครกดไลค์กดนั่นเยอะที่สุดนะครับ จะได้รับรางวัลเราต้องได้มาเซ็ต ปรุงมือเดียวในเครื่องมือนี้ เป็นให้เป็นภาระชาวบ้าน
คิดตรงกัน ผมว่า3-4 คนเราคิด ที่บริษัทประชารัฐเราทำได้
ก็ชื่นชมท่านนะครับในส่วนตัวว่าท่านเป็น ทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพแล้วก็มีวิสัยทัศน์ นะครับ แต่เท่าที่ เฝ้าดู
นะครับ ก็เลยได้ทำหน้าที่ตรงนี้มานะครับ ก็ แรกๆนี่ก็ยังไม่รู้จักทิศทางที่จะเดินทางไปเนาะนะครับ เรายังไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับทำงานมา แรกๆเนี่ยไม่มีศูนย์ ส่งเสริมศูนย์ ท่องเที่ยวนี่แหละนะครับยังไม่มีศูนย์เนี่ยเราก็ไม่มีรายได้ มีแต่จ่ายนะครับ ก็หาทิศทางที่จะเดินทางต่อไปนะครับ แต่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสวมาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ก็มีความหวังขึ้นมา ถึงแม้ว่าการประกอบการเนี่ยไม่มีผลกำไร นะครับ แต่ก็มีแผนที่จะสนับสนุน วิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะอยากจะกราบเรียนว่าท่านประธานใหม่เนี่ย นะครับท่านมีความตั้งใจนะครับ มีแผนการดำเนินงานนะครับ ที่จะนำพาบริษัทของพวกเราเนี่ยไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นในระยะเริ่มต้นตอนนี้เนี่ย
อย่างมั่นคงแข็งแรงนะคะ เพราะว่าดูผลงานของท่าน ก็ติดตามแล้วก็ดูมาตลอดนะคะ เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในท่านนะคะ เราก็จะร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมมือกับท่านนะคะ ทุกมิติไม่ว่างานอะไร ถ้าจะให้ร่วมด้วยช่วยกันก็ขอให้แจ้งนะคะ ยินดีนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ
สภาพนะฮะแต่ว่ายังจะทำงานในเรื่องของทางด้านการพัฒนาชุมชน แล้วก็เหมือนกับเป็นทีมเบื้องหลังที่ดูแล
ว่า เราพอมีแขนขาไม่งั้นเราก็นั่ง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ท่านทำด้วยความเสียสละแล้วก็เหนื่อยแทนจริงๆค่ะค่ะเราชมเชยนะคะเราสู้ต่อไปนะคะ แล้วทีนี้ดิฉัน
ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวบุญญาภา ณชัยเวียงนะคะ เป็นนายแพทย์ชำนาญการที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะ จริงๆแล้วก็รับหน้าที่เป็นจิตแพทย์นะคะของคนกาฬสินธุ์เราเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นชาวกาฬสินธุ์โดยแท้เลย เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรียนมัธยมแล้วก็กลับมาใช้ทุนแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดตัวเองนะคะ ก็จะมีความผูกพันกับจังหวัดกาฬสินธุ์มากๆนะคะ แล้วส่วน
ในเรื่องของท่องเที่ยวเนาะในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็น่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็คือในส่วนของอำเภอกมลาไสยมีพิพิธภัณฑ์ราษฎรบริหารซึ่งได้งบประมาณมาแล้ว8 ล้านกว่าบาทเพื่อใช้ในการตกแต่งภายในแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะพยายามเชื่อมโยงไปในเรื่องของพระธาตุยาคูด้วยแล้วก็พระธาตุมอบหมายนะคะก็จะมีท่านดร.เกษรด้วยแล้วก็โยธาธิการจังหวัดด้วยในการเข้าไปประชุมที่กรมศิลปากรโดยที่ท่านอธิบดีท่านก็เป็นประธานในที่ประชุมแล้วก็อนุมัติให้เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรหลายท่านด้วยกันเนี่ยลงมาในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมในการออกแบบในเรื่องของ พื้นที่บริเวณรอบองค์พระธาตุแล้วก็พื้นที่ที่เกี่ยวข้องอีกประมาณ 17 จุดด้วยกัน
แล้วก็สร้างทางออกให้มันเกิดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้แปรรูปท่องเที่ยวถามว่าเราทำหรือยังนะครับตลอดระยะเวลาเกือบ6 ปีที่บริษัทเกิดขึ้นเนี่ย เรามีกลุ่มเป้าหมายที่ดำเนินการมาแล้วนะครับ86 กลุ่มเป้าหมายทั้ง เรื่องเกษตรทั้งแปรรูปแล้วก็ท่องเที่ยว แล้วแต่ละปีเราก็โฟกัสในการลงไปเจาะเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพเขาอย่างปีนี้ เรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ 22 กลุ่ม จะประกอบไปด้วยเกษตร 8 กลุ่มแปรรูป 8 กลุ่มแล้วก็ ท่องเที่ยวอีก 6 กลุ่ม ก็ตรงกับท่านสวพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวก็จะมีทาง บ้าน ที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัดวิถีของเราด้วยแล้วก็เป็นหมู่บ้านบ้านเสมาเนี่ยเป็นหมู่บ้านนวัดวิถีแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่บริษัทประชารัฐเข้าไปพัฒนาแล้วเติมนิดหนึ่งว่าอย่างนนทบุรีเนี่ยความเชื่อมโยงที่ประธานบริษัทไปทำเรื่องต้นไม้เปลี่ยนสีนนทบุรีเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัดวิถี นะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านในกลุ่มเป้าหมายของบริษัทประชารัฐที่ลงไปสนับสนุนดังนั้น การดำเนินการมันก็เกื้อกูลกันนะครับสนับสนุนในเรื่องการท่องเที่ยว ในรูปแบบต้นไม้เปลี่ยน